โอเคก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับผมในเกม Roblox Map Jurassic Blocky นะครับผมนี่ กลับมาแล้วนะครับ ก็ล่าสุดผมก็ลงคลิปเจ้าทีเล็กไปเนาะอ่าโอเคภายในคลิปวันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้า Ceratosaurus นั่นเองนะครับ นี่หน้าตาประมาณนี้เลยครับ อ่า เลือด หนึ่งพันเจ็ดร้อย อะไรประมาณนี้นะครับ อ่า โอเค ประมาณนี้เลย passive คือ runner นะครับ อะไร passive คือ runner ไม่สนใจ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ speed เหรอ อ๋อโอเค มันไอ้ท่านี้ใช้งานได้ตอนเราเลือดน้อยใช่ไหมโอเค โอเค skin ก็ไม่มีนะครับ อ่ะราคาราคาอันนี้ตัวเจ้าตัวนี้ก็จะถูกหน่อยนะครับ ก็เก้าร้อย Dino Coin นะครับ โอเค เป็นตัวที่ยังไงอ่ะ อ่าก็เหมาะสำหรับผู้เริ่มผู้เริ่มเริ่มแรกนะครับ ก็ยังไงเริ่มฆ่าตัวที่เท่าๆกันอะไรประมาณนี้ก่อนนะตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ อ่าเจ้า Ceratosaurus นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยนะครับ ไป โอเคนี่นะครับ หน้าตาของเจ้า Ceratosaurus นะครับ อ่า free cam เปิดสิ อ๋อหน้าตาก็ประมาณนี้เลยนะครับ ว้าว Ceratosaurus หน้าตาก็ประมาณนี้เลย อืมฮึ โอ้ ข้างบน โอ้ ประมาณนี้เลยครับ อ่า โอเคนะครับ อันนี้ท่าเดินของเขานะครับเมื่อกี้ดูท่านิ่งๆแล้ว อ่าท่าเดินประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไปท่าวิ่งเขานะครับ นี่ท่าวิ่งเขา ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปดูท่าโจมตีของเขานะครับ โอเค combo ที่หนึ่ง combo ที่สอง combo ที่สาม อ๋อประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวลองใหม่นะครับ combo ที่หนึ่ง combo ที่สอง combo ที่สาม อ่า ประมาณนี้เลยครับ ต่อไปเสียงคำรามนะครับ เสียงคำรามที่หนึ่ง อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค รอเสียงคำคำรามท่าที่สองนะครับ อืม อ่า ลองดูนะครับ อ๋อประมาณนี้นะครับ เสียงคำรามที่สอง โอเคนะครับ ตอนนี้น่าจะรีวิวเสร็จหมดแล้วใช่ไหมอ่า รีวิวเสร็จหมดแล้ว เดี๋ยวเราก็จะพามาเล่นกันเลยนะครับ เนื่องในวันนี้ก็มีเพื่อนมาเล่นด้วยนะครับ ก็คือเหมือนเดิมนะคุณกีก้ากับคุณคุณกบนะครับ อ่าคลิปที่แล้วคุณกีก้าไม่ได้ไม่ได้เข้ามานะครับ <laughs> โอเค มาในรอบนี้ เดี๋ยวผมรอเชิญเขาก่อนนะครับ โอเค มา เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เชิญเพื่อนๆมาเล่นแล้วนะครับ อ่า ก็คนเดิมเลยนะครับ เหมือนที่เล่นกันไอเหมือนที่เล่นตอนที่เล่นเล่นสไปโนกันใช่ไหม อ่านั่นแหละ
ใช่
สองสองคนนี้คนเดิมเลยครับ แต่คุณโกบพวกคุณน่าจะจำได้อยู่นะเพราะเขาออกคลิปผมบ่อยมาก โอเค ก็
ออกคลิปตั้งแต่ไอ้คลิปลืมไปแล้ว
นี่นะครับ แล้วก็ต้อนรับคุณคุณกีกาด้วยครั้งที่สอง โอเค
ค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> รอบนี้เขามาเสียงดังกว่าเดิมนะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้ยินแล้ว
เอา ไม่นะ
พูดจริง ดังแล้วดังแล้วดังแล้ว
เอาจริงดิ เดี๋ยวนะ ขอลดก่อนนะ สักประมาณแปดสิบห้าอันนี้เป็นไงมั่ง
มาอยู่กับไอ้อ้วนมีทอง
ปรับขึ้นอีก เบาอีก
เบา
เดียว
เบาเหรอ สักประมาณเก้าสิบ รอบนี้อะ
โอเค ได้ได้ได้
โอเค
พร้อมกันหรือยัง
ค่ะ
เนี่ย
ไป
<laughs>
ไป เราไปกัน โอ้ เอา
เดือดกันเลย
แทะ
โอ้ย
โอกาสแพ้
แป๊บนึง
เดือดกันอยู่
เราเอาไงดี
เดือดเดือดเดือด
อ่านี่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 
อ้าวอ้าว
วึม
ถอยถอยไปดีกว่าถอยไปดีกว่าถอยไปดีกว่าโอ้โอ้
เอา
คาโนทอรัส
นี่
โอ้
กระแทก
ย
เอาไปไหนอะ หาย
เข้ามาในป่า
โอ้
นานนานนาน
โอ้ เดี๋ยว ตั้งแต่เริ่มคลิปเลยเหรอเอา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 ติดบั๊กติดบั๊กอยู่ในหินติดบั๊กอยู่ในหิน
เอาตาอิน
โอ้
เอานึกว่าคุณกบ
โอ้โห โอ้โห
ติดบั๊กอยู่ในหินเดี๋ยวเดี๋ยวติดบั๊กอยู่ในหิน
โอ้โห โอ้โห
เงียบ เออติดบั๊กอยู่ในหินติดบั๊กอยู่ในหิน
ทรมาน ทรมานคาโร่ทรมานคาโร่ ตาย
ตาย
เรียบร้อย
เรียบร้อยติดบั๊กอยู่ดิโอ้โอ้โอ้ไปช่วยละ
อะไรอะ โอเค
ซูโค
ไม่
ก็เป็นหนึ่งเหนื่อย
ไม่ต้อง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  เป็นโทรใครเนี่ย
เอ๊ะเราเราได้ใครมาอีกเนี่ย
โอ้
นั่นเลยดิ
เดี๋ยว
อืม
เออ
โอ้โอ้แหลกแหลกแหลก
เออ เอ้ย แล้ว
เราปล่อยเราปล่อยเข้าไป
เรามากันแค่สามคนพอไหม
ปล่อยเข้าไปก็ได้ <laughs> ตามเวรตามกรรมเขาแล้วกันอู้เราเห็นอะไรข้างหน้าไหม
เอาแล้ว หนึ่งในพวกเราคลอดลูกออกมา
โอ้ เนื้อ
<laughs> น่าอร่อย
เนื้อน่อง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 
<laughs> เดี๋ยวน้อง
พามีดรอรอพามีดคุณ
รอพาหมีเนี่ย <laughs> กูว่า
ทางเรารอสจริง
มา ได้เวลาแทะ ตีไม่โดนอีกซีนี่
อ้าวไอ้นี่
ถอยถอยถอย
เออเออเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นโอ้โหแหลกแหลกแหลก
อย่าให้ฉันได้หยิบสไปโนมา อ้าว
โอเคไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
เข้าไปไหนแล้ววะ เข้าไปไหนแล้ววะ
ไม่ต้องแล้ว
เข้าไปไหนแล้ว
มันไม่ต้องอีก
บินหนี
เออเอาเอาเอาอีกฝั่งเออเอ้ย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 อะไรเนี่ย
คาโดโปโปโปบินหนี
ไอไออันโล นี่เอาคืนเอาคืนในอันโลชอบรังแก Cerato ตลอดอะ ทุกสารคดีทุกหนังอะ ว่า นี่รังแกว่านี่เอาคืน
น้องกบ สงเคราะห์
สกอร์เปียสกอร์
สงเคราะห์ให้ จะจะได้ไม่ต้องทรมานจะได้ไม่ต้องทรมาน
โอ้ไม่โดน
ไม่ต้องเก๊กไม่ต้องเก๊กโอ้ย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  โอ้ยโอ้ย โอ้ย งาม อื้อ วุ้ยปัง โอ้ งาม ทุบ โอ้ตายโอ้ย เซิร์ฟนี้ดูคึกนะ
โอ้ไม่ดู
แต่เราเล่นตัวเล็ก
เราน่าจะเป็นแบบคลิปที่แล้วอะเซิร์ฟเซิร์ฟที่แล้วเซิร์ฟตอนที่เล่นสไปโนคือก็นี้
ไม่มีใครยุ่งกันไม่มีใครกล้ายุ่งกับเรา
น้อง น้องเอ่อ
หลบกันอยู่ในป่าเราเนี่ยคาโน่อะ
เอาหมาก ต้องต้องการหมากไปทาคอไหม
เอา ทะเลาะกันอย่างเงี้ยก็
เพื่อน้องต้องการหมากไปทาคอไหม
ไม่รู้อ่ะแต่แต่คุณคุณกีก้ายอมได้ไงอ่ะ มันถึงเขาตั้งชื่อ username ใน Roblox ของคุณเลยตั้งชื่อก็ต้นกีก้าเหมือนกัน
ไม่มี อ๋อ username อ๋อ การ์ด กีกาเฉยๆคนนั้นฉันแค่กีกา อย่าให้ฉันอย่าให้ฉันจิบได้หยิบทีเล็กมา คุณมีตัวมามันมี
ฮะ
โอ้
ตัวมามันมีตัวมาลวนลามผมอะช่วยผมที ใครก็ได้
อะไรอ่ะไหน
หมายความว่าไงอ่ะ
แล้วคุณอยู่ตรงไหนอ่ะ
มีกีกามีกีกาลวนลามผม
คุณน่าจะไหวอยู่นะคุณกบ คุณไหวแน่นอน
ไม่กีกาลวนลามผม
วิ่งมา วิ่งมาอยู่ไหน
อารมณ์ลาม
แม่งมันจะทำผมเป็นแซนด์วิชมันจะทำเป็นแซนด์วิชอย่าช่วยด้วย
โอเคเข้าใจละ
ตัวอะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น ไหนคุณอยู่ไปไหน เห็นแตะกี้กะ ตอนนี้ผมเข้าป่าแล้ว
กีกากีกาสองตัวช่วยด้วย
เออ
อะไรอ่ะ
โอเค
โอ้ my god โอเค
รอด โอ้กูตกใจหมด
โอ้เอาแล้วผมเห็นสไปโนตีกับกีกาเฟสแทงด้วยนะ
อืม
เรารวมกันพวกเราอยู่แยกกันพวกเราก็อยู่เหมือนกัน
กีก้าลุมสามอะไม่แฟร์ กีก้ามันลุมสามอะคุณเราจะยอมได้ไง
โอ้ยกีก้าสามตัว
โอ
ไม่ยอมไป้ลาดมันเลย
อีกแล้วเหรอ มีกาสามตัวอีกแล้วเหรอ
อือ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โห
อะไรอะไปไหนอะหายไปไหนอะ
ผมผมบินขึ้นฟ้ามาแล้วคุณ
เอาเอาอีกแล้ว <laughs> บักนั้น
เออบินตอนนี้บินสูงกว่าเดิมมากเลยคุณ ผมบินสูงกว่าตอนที่เล่นเป็นไอสไปโนอีกอะ
กำลังจะตายผมกำลังจะตาย
โอเคผมมีเข็มขัดแล้ว
ช่วยฉันด้วย
ช่วยฉัน
โอ้โหลากาเฮลมี
แป๊บนึงผมก็มีปัญหาเนี่ยฝั่งฝั่งเนี่ยของผม
เอาทีเล็กไปแล้วว้าว ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลว้าว
โอ้ย
แย่จัง
ไอ้สไปโน แป๊บนึงนะ <laughs> โอเคผมปล่อยกีก้าตัวนั้นไปก็ได้ มันอยู่นิ่งให้คนสไปโนแทน
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าห้า X A Z X เนี่ย
โอ้โอ้อย่าค้าง
เป็นคน รู้สึกว่าจะไม่ใช่คนที่รู้สึกว่าจะไม่ใช่คนที่พาผมบินมั้ง
เฮ้ยอัลโลอัลโลอัลโล
โล ไอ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  เออ
แล้วทีเล็กใคร
ไม่รู้เหมือนกัน
ดีปะ ไม่ใช่นะ
ใช่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่คนดีไม่ใช่คนดี เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ว้าวผมจะตาย
ว้ายทีเล็กกัด อือ
เดี๋ยวไว้มึง
อือ
โอ้ยเด็ก
อือกีก้ามา
มากเลยขอบคุณมากที่เล็กที่เอาไว้ชีวิตไอ้เนี่ย
เอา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 แล้วเอาแล้ว
ขอบคุณกีก้า
ศึกเมามันได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว
เราจะลาเราจะลาคนนั้นนะฮะถ้าว่าเขาแพ้
เดี๋ยวเราจะได้เห็นแท้ of the series
แชร์เอาเดอะซีรีส์
แท้ of the series อ้อแหลกแหลกแหลก โอ้ วันนี้เน็ตผมเป็นอะไรไม่รู้ยังยังแหลกเลย
ตายหมดเลย
ตายเรียบเลย
พาราซอ โอ้โห
คุณคุณแน่ใจนะ
กีก้าเกิดใกล้ๆ
คุณคุณแน่ใจนะ ผมว่าเราไม่ควรไปยุ่งกับเขานะ คุณคนเดิมเลยน่ะคนเดิมเลยนะคุณผมจำสีเขาได้
อ้าวแล้วเซ Cerato ใครอ่ะ
โอ้ my
เดี๋ยวก่อนนะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าแซดเอ็ก
สี่ อ้าวแล้วตัวข้างหลังใครอ่ะ โอ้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 ตอนรับตอนรับตอนรับ
คุณสไปโนซอรัส
อุ้ย หัวโขงนะ
ต้อนรับไปอย่างดีลุมกระทืบมันเลย
หัวโขงนะหัวโขงนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมมันตามติด
พวกเราต้อง
ว้ายมันมันมันจะเอาผมไม่ตาย
พวกเรามันเน้นหมาหมูแล้วพวกเรามันเน้นหมาหมูแล้ว
เอาเอาสไปโนสไปโน
เราสามารถกระทืบมันได้
น้อง
เราเน้นหมาหมูอยู่แล้ว
น้องน้องไปตีกีก้าก่อนน้อง
เอา
เหยื่อโกชัก
โอ้
เอาเอาอะไรวะเนี่ย
น้องน้องตีกีก้าก่อน
โอ้ยแหลกแหลก
<laughs> อะไรบ้างอะ
ใครตายอ๋อคุณกบ
เอาน้องเอาน้อง น้องพี่พี่พี่พอใจเลยนะ หรือว่านี่ไม่ใช่น้องเดี๋ยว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 
ไม่ใช่ผิดคน เขาเป็นเซราโตว้าย
เออกูตายเลย <laughs> อ้าวพี่ยอมไม่ได้นะ พี่ยอมไม่ได้นะ
วิ่งหนีกล้าสุดกำลัง
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะคุณยาวทีเล็กมาเหรอ
เออไม่เออมันมันคำรามอัดหน้าคุณจะยอมคุณยอมได้คุณ
ไม่เป็นไร อ้าเจ็บ
อาราโนะไปดิสไปโนสไปโนโอ้
ไทแลนโนแต่
my god
ไทแลนโนอะไรมีไทแลนโนอะไรมีกระโดงหลัง
แทนโดอะไรมีโกรงหลัง
เอาทำไมยืนนิ่งอะ
นี่ไงเลยว่าไทโนปักเซมิอควา
ยืนนิ่งอะไร
เออไม่ใช่แทนโดแต่น่าจะเป็นปากเป็ดตอนช่วง early access
ไทโนเวอร์ชันรุ่น limited edition
โอ้ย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 
แล้ววันนี้ เวอร์ชันแบบ semi aquatic แขนยาวขึ้น
อ้าวโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เอาเฮ้ย
โอ้โอ้โหฮาคีเสือโตแรง
แทนโด
จำ
โอ้ยอย่าดัน
โอ้ ไทโน limited edition กลับมาก่อนดิ
ว้า ว้าจะตาย
งานยังไม่เสร็จ
โอ้โห
ยา
โอเคนั้นผมว่าผมเดาว่าน่าจะเป็นคุณ
เป็นทีเล็กเวอร์ชันเอากระโดงหลังมาติดและศัลยกรรมเพิ่ม
หืม
ความยาวแขนเข้าไป
คุณคาโน่เดินอยู่นะ คุณคาโน่เดินอยู่ล่ะ
ผมวิ่งอยู่อะ
อ๋อแสดงว่าผม
แล้วก็ไปกำลังจะไปกินแพะ
ตอนนี้ผมกำลังเดินอยู่บนต้นไม้
แล้วกินไม่โดน ไอ้ไม่โดน
ข้าคือผู้ที่อยู่จุด ของห่วงโซ่
อู้
โอ้ย
อาหาร
อู้
hitbox of the sea เลย
อู้
เฮ้ย
อู้
ข้าคือผู้ที่อยู่จุด
อะไรเดินมา อ๋อ
เหตุเช่นใดเหตุเช่นใดข้าถึงเหลือร่างเป็นตัวสุดท้าย
อู้ อู้อู้กาบหนึ่งกาบสองอู้ครึ่งเกินกาบหนึ่งกาบสอง
น้องระวังหลัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ อุ้ย I love you กีกาอย่าทำแบบนั้น
อุ้ย อ้วนนี่ได้ทีเล็กตัวปลอม ทีเล็กรุ่น limited edition น่ะตัวจริงเองมาตัวปลอม
อย่าอย่า
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะนั่นอ๋อ โอ้แป๊บนึงนั่นนั่นนั่นสไปโนคุณที สไปโนคุณทีอ่ะ
เหรอ
เออ
เออสไปสไปโนคุณทีผมผมเขาเขาเข้ามาตอนไหนอะผมไม่รู้เรื่องเลย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เขาเข้ามา กันละครั้งหนึ่งนานมาแล้วเมื่อหลายร้อยล้านปีก่อน
ทีเล็กตีกันอ๋อนั่นคุณเหรอ
เขาเคยมีนั้นขึ้นมา
ใช่ช่วยผมทีผมเหลือเลือดแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์อื
มาเดี๋ยวฝากร้านเดี๋ยวเดี๋ยวฝากร้านได้ อือ อือ
โอ้ย
เอาจริงๆนะในตอนเนี้ย <laughs> Cerato ที่ไม่ใช่กลุ่มเราอะเริ่มเข้ามาแล้วนะ กี่รอบแล้วเนี่ยแต่ไม่ใช่คนเดิมแต่ไม่ใช่คนเดิมอะ
เหรอ งานผมเล่นเซราโตดีกว่า
เออคุณทีเขาโดน
เรา เราต้องรวมเราต้องรวมกลุ่มกันอะ
อือฮึ
<laughs> วานอนเวลาอยู่ด้วยกันแข็งแกร่ง แต่นี่นี่ไม่ใช่วานอนไอ้นี่ <laughs> ไอ้นี่ไม่ใช่เอฟไอ้นี่เป็นเอฟซอรัส
เขาเอาไอ้นี่มาสไปโนมา
อ่ะ
อ่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมันกำลังบอกเลยพวกเราจะเป็นผู้ชมที่ดี
<laughs> เป็นผู้ชมที่ดี
ไม่คุณทีเขาเหลือแล้วคุณทีเขาเหลือแค่นั้นอะ
เอ้ยเปล่าหรอกผมอยากเห็นอยากเห็นคุณทีเขาสู้กับส
เป็นผู้ชมที่ดีเป็นผู้ชม
อุ้ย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 
ไปโอ๊ยเอาเอาอะไรอะอะไรอะ อะไร โอ้โห
อีกแล้ว
ครั้งที่แล้วเครื่องบินครั้งนี้จรวด จรวดนีลอาร์มสตรอง
อยู่อัมสอง
ไม่แล้วผมเห็นมันมันเด้งเด้งเด้งแล้วก็พุ่งขึ้นไปบนฟ้าเลยอย่างกับจรวดอะ
โอเคผมกำลังลงไปคุณผมกำลังลงไปผมกำลังลงไป
เซราโตสตรองอะ
กำลังลงไป โอเคผมลงมาถึงแล้วผมลงมาถึงแล้วคุณผมคาราคาอยู่อากาศอากาศ
ไหนอะแล้ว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 เราอยู่จุดไหนอะทำไมมีแต่สไปโนจังครับ
ลงมาแล้วอุ้ยมันเด้งขึ้นไปอีกแล้ว
เอออะไรอะผมไม่รู้เรื่องเลย
มันเด้งขึ้นไปอีกแล้ว
เมื่อกี้เนี่ยผมเห็นคุณซาร่าเด้ง
เฮ้ยอยากถามแต่สไปโนมันเยอะจังเลย
เด้งเด้งลงมาเหยียบพื้นแล้วก็
คุณคุณอยู่ตรงนั้นแหละคุณอยู่ตรงนั้นแหละ
ก็ปลิวขึ้นไปอีกรอบนึง
โอเคอยู่ไหนโอเคผมลงมาแล้วเออมันกระเด้งขึ้นไปอีกแล้ว
จะยืนดู
ฮะ
โอเคอันนี้น่าจะลงอันนี้น่าจะลง โอเคลงมาแล้ว
โอ้อะไรอะเกิดอะไรขึ้นไม่รู้เรื่องเลย
โอเค
เอ่อดูในคลิปดูดูในคลิปที่ผมดูในคลิปที่ผมแอบถ่ายเอาคุณ
เออ
คือคือคือคุณ
เออโอเคโอเคโอเค
คือคุณกีก้าเขาเด้งไปมาแบบกระโดดลงมาเด้ง
ไปไปอยู่ดวงจันทร์สักพักหนึ่งแล้วก็กลับมาบนโลกต่อ
กลับมาบนโลกต่อแล้วก็เด้งกลับขึ้นมา
แบบ สองรอบอะสองรอบอะ
สไปโนซอรัสแพร่พันธุ์ ไม่สิจะเรียกว่าสไปโนซอรัสไม่ได้เรียกว่าสไปโนซอรัสรุ่น limited edition
เออ เออเอา เอาคนนี้ดีกว่าไอไอไอคนที่โดนกระทืบมากพอละ เอาคนนี้
คนไหน
เออ
อืม
แล้วเซราโตใคร <laughs> ทำไมเขา
มาเพียบเลยน่ะ
เซราฝูงเซราโตเยอะเกินไปไหม แท้เลยแท้เลยไม่ใช่ไม่ใช่คนในกลุ่ม
กบฏกบฏกบฏ
มาแล้วเราก็ไปหาไอ้สไปโนต่อ
น้องน้องคุณพวกเรานะ
ทันแล้ว สายเกินไปแล้ว
แงม อือ
เขาทำข้อตกลงไม่ทันมันสายไปแล้วโอ้โอเคโอเคไม่อยู่ต่อก็ได้
มันวิ่งหนีมึงอย่าหนีกูไม่ให้มึงหนี เจ้า คุณผมกำลังจะตาย
อ่ะรู้อยู่รู้อยู่มามาตามมาแล้วอื้ออื้อโอ้โอ้กระแทก เงียบ เอาไปไหนอะ
ฮาคิ ฮาคิเกราะฮาคิฮาคิเกราะมากมาย
จะไปไหน
เอาไปเอานี่ไปี
อย่าเพิ่งหน โอ้ยโอ้ยโอ้ยหอบกินหอบกิน
ตายยัง
เรียบร้อยตาย
ขออี ขออี
ยากอะ
โกไฮตรัสดราคาลิสไป
นั่นใครน่ะ
นั่นใครผมว่าน่าจะเป็นกีก้าที่กำลังสู้กับคุณที ไม่ดิทีคือคุณทีคือกีก้าดีกว่า เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะได้เจอโจเซ่
ชนะด้วย
คุณคุณเดี๋ยวจะได้เจอโจเซ่เอากาลิมิมัตอะเอากาลิมิมัตไปต่อยกับไอ้กีก้า
ก็รีไปบัด
เอากาลิมิมัตไปต่อยกับกีก้าโดยกีก้าไม่โดนอะ
โอ้เราเราจะไม่พูดถึงเขาแล้วกัน น่าสนใจถ้าเราชวนคุณโจเซ่มาเล่นด้วย
อืม อย่าอย่าอย่า อย่าอย่าหาทำ
บางทีบางทีบางทีเพอแฮปไว้ก่อนเพอแฮปไว้ก่อน
เออ
ตกมา แบบ
คุณทีใช่ไหมนั่นอะ โอเคคุณที
อะไรอะไหน
กาลิมิมัตกำลังวิ่งไปวิ่งมาผมก็เลยนึกว่าเป็นคุณทีหรือเปล่าอะไรบ้าง
เทอริซิโนอ้าวไปไหนละนั่นไงเทอริซิโน
ตกลงมาเสียวซี่โครงแตก
มา <laughs> เนื้อกับซอสมะเขือเทศ มาเปล่าหรอกซอสมะเขือเทศก็คือตัวเรานี่แหละตัวนี้ตัวเรานี่แหละจะได้ซอสมะเขือเทศ
ไม่ไม่มันคือความรู้อะ
อืออือ นี่ เอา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 เด้งเด้งเด้ง ว้าย
ระวังหลัง
โอ้ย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  โอ้สไปโน
โอ้
โอ้ be careful
บีแคฟูไอ้เย้ย
เอ้ยคุณกบคุณกบคุณกบ โอ้ยโดนทั้งทีเล็กโดนทั้งไปโดน
อ่า
มาเดี๋ยวจัดการไปดูไปนอนบึ๊บบึ๊บบึ๊บ เออ ว้ายมันลมผมไปได้อีบ้า โอ้ยพอแล้ว It's too much
เหตุ ใดกันเหตุใดการฆ่าจึงเหลือล่าเป็นคนสุดท้าย
It's too much โอ้ โอ้ It's too much
เหตุใดการฆ่าจึงเหลือล่าเป็นคนสุดท้าย
เยอะเกินไป
ไปผมหล่นอ้อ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 
ทำอะไรอะ ไปผมหล่นอ้อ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 
รอรอคุณฟาเวอร์
คือข้างด่าไว้อ้อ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 
เอาไม่ไม่เห็นไม่เห็นอย่างที่ได้ เอ้ยทำไมคนอื่นทำได้ผมทำไม่ได้วะไหนเอาใหม่ดิ อู้ไม่ทันละ
เขาดู กูไม่พอใจเลยนะเว้ย
รู้จักแหละก็คือได้
โอเค
อะไรอะ <laughs> ตีกันไม่โดน
อู้ น่าสนุกมากเลย
อะไร
อ้าว อ้าว อ้าว
ดูมัน มันตัวสีแดงก็จริงแต่มันไม่อ้วน
ตัวสีแดงก็จริงแต่ไม่อ้วน Angry Bird อะ
อย่างชอบเลย อย่าง
Angry Bird อ้าวไปไปไต่ขาสไปโนอ้าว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 ของขึ้น เฮ้ยอะไรอะ
เหตุใดการฆ่า คุณคุณจำได้คุณจำได้ว่าเหตุใดการฆ่าจึงเป็นฆ่าจึงเป็นผู้ที่ถูกเลือกให้เป็นเหลือรอดเป็นคนสุดท้าย
นั่นอะไรอะ อ่า
ปูลูโม ปูลูแม
หินหินคือจานและพวกเราคือคือผู้ที่จะต้องรับประทานมา <laughs> คุณทีเปิดก่อน
พวกเราเป็นสิ่งมีชีวิตที่หิวโหย เราต้องการอาหาร
ไปกัน
แล้วกันละแล้วกันละอ๋อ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 สไปโดหมุน
ไปดูแล้ว ไปดูแล้ว
จะไปไหน จะไปไหนเจ้าเอาชีวิตรอดจากผม
เฮ้ยรู้สึกไอ้คน
ที่เบิร์ดไม่ได้หรอก
คนนั้นเหมือนจะเขียน โอเคโอเคนะครับก็ในวันนี้ก็สนุกกันมากๆเลยนะครับก็คลิปเจ้า Ceratosaurus นะครับ อืมวันนี้เจอบั๊กอะไรมากมายบ้างก็ไม่รู้เนี่ยผมว่าส่วนใหญ่น่าจะเจอบั๊ก <laughs> ไม่ได้เจอศัตรูอะไรพวกนี้
อย่างบางไงผม
อ่านะครับก็
อย่างน้อยผมก็ได้เล่นมุกเบิร์ดตอนท้าย
<laughs> โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ <laughs> แล้วก็เจ้าเซราโตหรือ เพื่อนผมอีกสองคนเนี่ยต้องลากันไปแล้วนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผมอ่าพร้อมยัง มองเลยยังไม่ได้ทัก เอาเลย เอาเอา ยาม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  ใครตายก่อนเป็นเกย์ใครตายก่อนเป็นเกย์ใครตายก่อนเป็นเกย์ ใครตายก่อนเป็นเกย์ใครตายก่อนเป็นเกย์ ว้าย ว้าย เอ้าเจอกันไม่มีใครเป็นเกย์เฮ้ยเอ้ยไปเป็นสองกันไปสองกัน
ไม่นะ
เฮ้ยบางทีเกมอาจจะผิดก็ได้คุณ
ไม่นะ เอือเกมพลิก
ว้าว้าว้าอย่าอย่า อย่าโอ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs>
<laughs>
Screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah.